สวัสดีเรานักเล่นเกมมือถือทุกท่านนะครับพบกับทีมงาน Must Play กันอีกครั้งในการ Review เกมเด่นเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเกมคราวนี้เนี่ยเป็นแนว MMORPG จากค่าย Netease นะครับผมเกมแนวนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นแนวสไตล์แฟนตาซีแบบตะวันตกเลย เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Crusaders Of Light เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเกม Crusaders Of Light ที่เรานำมา Review นั้นจะสวยแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง มาชมกันเลยครับ ตัวเกมเริ่มต้นนะฮะเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็จะมีการเลือกอาชีพให้เล่นนะครับผมอยู่ทั้งหมด สาม อาชีพด้วยกัน นั่นก็คือมี Warrior Ranger แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Mystic นะครับผมโดย Warrior เนี่ยจะเป็นสายบ้าพลังเลยครับผมก็จะเน้นในเรื่องของอาวุธประเภทพวกขวานดาบอะไรอย่างนี้นะครับก็อาวุธระยะประชิดจะดีมากแล้วก็มีความถึกมากกว่าอาชีพอื่นๆแล้วก็สามารถแบ่งเพศได้ด้วยสองเพศนะครับผมคือมีเพศชายกับเพศหญิงโดย Warrior เนี่ยจะเป็นเหมือนเผ่าออร์คนะฮะส่วน Ranger อันนี้ก็จะเป็นสายธนูรู้สึกจะเหมือนเผ่าเอลฟ์นะครับผมมีหูยาวๆนะฮะแบ่งเพศได้เหมือนกันเป็นทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ก็เน้นการโจมตีระยะไกล ส่วนอีกสายหนึ่งคือสาย Mystic อันนี้เหมือนเผ่ามนุษย์นะฮะคือเผ่ามนุษย์เลยแบ่งเพศชายเพศหญิงได้เหมือนกันเป็นสายเวทมนต์นะครับผมก็จะมีทั้งเวทรักษาแล้วก็เวทที่ใช้สำหรับโจมตีได้ด้วย สตาร์ทเริ่มต้นมานะครับก็มี interface ให้ดูนะครับ interface ก็จะเป็นลักษณะ Action MMORPG นะฮะก็ด้านฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น Virtual Pad แล้วก็ด้านฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มคำสั่งในการโจมตีและก็ skill ต่างๆรวมไปถึงยังมีปุ่มในการใช้ item ด้วยฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดภารกิจซึ่งถ้าเกิดกดตรงรายละเอียดภารกิจเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำการเดินให้โดยอัตโนมัติด้วยซึ่งก็เป็นระบบที่เหมือนกับ Action MMORPG ทั่วไปนะฮะ ก็มีปุ่มโจมตีสามารถใช้ skill ได้ มี cooldown มีอะไรต่างๆแล้วก็ด้านขวาบนเนี่ยจะมีในเรื่องของแผนที่เข้าไปด้วยนะฮะ ก็ถ้าคนไม่ติดใจอะไรมากนะครับผมสำหรับระบบ quest ของเกมนี้เนี่ยผมว่าก็กดแค่ตรงรายละเอียดชื่อ quest ไปนี่มันก็ auto ให้แล้วนะฮะใช้งานง่ายเล่นง่ายมากไม่ยากเท่าไหร่และอีกอย่างคือตัวเกมเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ศัพท์อาจจะไม่ยากสักหน่อยแปลไม่ยากนะครับ
Keep your courage, warriors! We must reach the ship so the tale of the Northlands.
ก็ส่วนใหญ่แล้วหลักๆเกมนี้ก็จะเน้นคุยกับ เอ็น พี ซี กับตีพวก monster นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น monster ในเกม
Speak your name, demon.
ตัวไซส์นี่ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะฮะ แรงใช้ได้โอ้ ก็เรียกว่าต้องช่วยกันตีนะฮะ ตีไกลไปก็ไม่ได้ ต้องตีใกล้ๆ โอ้ โหดจริงๆ โอ้ อู้ยหลบทัน เกมนี้ไม่มีการกลิ้งหลบนะฮะ อาจจะหมุนมุมกล้องลำบากสักนิดนึงนะฮะ ก็พยายามสามารถหมุนได้นะฮะ โดย เลื่อนเจ้าจอเข้าไปนะฮะ ให้มันหมุนมุมกล้องได้เช่นเดียวกัน หรือจะลองไปปรับ option นะครับ ปรับเป็นแบบ สองจุดห้า ดี หรือว่า สาม ดี แล้วแต่ตามใจนะฮะ ตามแต่ที่เราจะเลือกนะ ถ้า สองจุดห้า ดี ก็คือสามารถหมุนมุมกล้อง pan ได้ซ้ายขวา อ่ะไก่ตายแล้วฮะ อีกนิดเดียว เราก็จะตายเหมือนกันนะฮะ โอ้ยดีมีเติมเลือด เรียบร้อยผ่านแล้วฮะ โอ้ อี เอ็กซ์ พี ให้เยอะอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของ interface อื่นๆในเกมนี้กันบ้างนะครับ interface ในเกมนี้นะครับผมก็จะเหมือนกับ interface ของเกมอื่นๆทั่วๆไปนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของการรับของรางวัล login โบนัสอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ skill เนี่ยเกมนี้ก็อัปเกรดง่ายมากๆนะครับผม ก็เมื่อเลเวลเราขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการอัปเกรด skill โดยการใช้เงินในเกมเนี่ยอัปเกรดได้ อัพไม่ยากครับ แล้วเมื่อเลเวลเราเพิ่มขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ skill เนี่ยก็จะมีการปลดล็อกออกมา โดย skill ที่มันปลดล็อกขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าเรา level up ขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย skill ตัวนี้ก็จะปลดขึ้นมานั่นเอง ส่วนรายละเอียดต่างๆของตัวละครนะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยครับว่ามีค่า เอช พี เอ็ม พี เท่าไหร่ รวมไปถึงในเรื่องของ status ต่างๆ ซึ่งก็จะอยู่ที่ อาวุธเครื่องแต่งกายด้วยนะครับว่าตัวนี้จะเพิ่ม Attack เท่าไหร่แล้วก็อะไรยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ดูไม่ยากเท่าไหร่ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีระบบในเรื่องของตัวระบบอัญมณีหรือระบบหิน gem ต่างๆเนี่ย ซึ่งตัวระบบหิน gem เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปใส่หรือเอาไปฝังในตัวละครเนี่ยก็จะเพิ่ม status เพิ่มค่าสถานะให้ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งก็โอเคนะ ก็น่าสนใจดี ที่มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้เนี่ยมันมีระบบขี่สัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับผม โดยเลเวลไม่ถึงสิบเนี่ยฮะก็มีระบบฟังก์ชันขี่สัตว์ได้นะครับ โดยสัตว์ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ม้านะฮะ น่าจะเป็นกวางหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็สามารถขี่ได้เลย ซึ่งก็ดีนะครับ ถือว่าสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นได้อย่างมาก แล้วก็รวมไปถึงสำหรับใครที่ชอบเดินทางไกลๆเนี่ยก็ใช้ม้าเนี่ยแหละขี่ไปเร็วกว่าเยอะ อ่ะต่อไปนะครับก็จะมีโหมดอื่นๆนะครับอย่างโหมด Adventure นะครับผมส่วนใหญ่เกมนี้เนี่ยหลักๆเลยจะเน้นในเรื่องของการผจญภัยแล้วก็การปาร์ตี้ช่วยเหลือกันนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการลง raid การ ไปตีกิลหรือว่าเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งการลง raid เนี่ยก็จะใช้ปาร์ตี้ทั้งหมดอยู่ ห้า คนด้วยกัน ก็เราสามารถเลือกได้แล้วครับ ช่วงนี้เนี่ยเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยเกมนี้ก็จะหาปาร์ตี้ได้ง่ายหน่อยอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าโหมดปาร์ตี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็หลักๆเลยก็คือจะเป็นการลง dungeon นะฮะก็โดย dungeon ที่ให้ลงนั้นเนี่ยมีอยู่สูงสุดนะครับผมสามารถรองรับผู้เล่นได้ประมาณ ห้า คนด้วยกัน และแถมที่มันเจ๋งกว่าคือเราสามารถที่จะ voice message นะครับผมส่งไปหาเพื่อนๆได้แบบเรียลไทม์อีกต่างหาก เออ อันนี้เจ๋งดีน่าสนใจติดต่อกับเพื่อนๆได้นะฮะ ใครรู้ภาษาอังกฤษหรือมีเพื่อนนะครับที่เล่นด้วยกันเนี่ยสามารถส่ง voice chat เข้าไปได้ด้วย เยี่ยมไปเลย อันนี้ก็เป็นการโจมตีช่วยกันนะฮะ ก็จะมีการบอกนะครับว่าผู้เล่นคนไหนนะฮะสามารถทำ damage ได้มากกว่าในด้านขวามือนะฮะ
Need a target.
ซึ่งตามปกติจริงๆแล้วถ้าเราจะไม่กดเดินบังคับเองก็ได้ก็ auto ไปนะฮะ จริงๆปกติก็ปล่อย auto ไว้ก็สะดวกอยู่แล้วนะฮะ ง่ายดีไม่ยากเท่าไหร่ ถือว่าเป็นการช่วยกันที่ง่ายอ่ะสบายนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบสไตล์แบบดั้งเดิมก็บังคับเองได้นะ ได้เหมือนกัน เนี่ยครับเราเจอบอสแล้วฮะ บอสตัวใหญ่สะใจมากนะฮะสำหรับใครที่ชอบเกม MMORPG ที่ชอบของใหญ่ๆนะฮะ นี่เลยบอสตัวนี้นี่ใหญ่สะใจมากๆ ก็มาเป็นตี้เนี่ยรับรองสนุกฮะ สนุกมากๆเลย พลังการทำลายล้างนี่ใช้ได้เลยนะฮะ อัดทีนี่ลดควบๆเลยทีเดียว ถ้าไม่มีสายเวทฮิวให้นี่ลำบากลำบากครับ อือหือ นี่ผมปล่อย auto นะฮะ ไม่ได้บังคับเองนะฮะ ยืนทื่อเลยฮะ ไม่มีการหลบหลีก แต่ถ้าอยากจะหลบก็หลบได้นะจริงๆแล้ว อาจจะต้องเปลืองยากันสักหน่อย แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยคอยช่วยฮิวอยู่ตลอดนะครับอ่านี่ไงเห็นไหมมีขยับมาบ้างแล้วนะฮะเนี่ยครับผ่านแล้วครับ การตีบอสกับปาร์ตี้นะฮะเอาล่ะเรามาพูดถึงในส่วนของกราฟิกเกมนี้กันหน่อยนะครับ กราฟิกในเกมนี้เนี่ยก็มีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ ผมเป็นรูปแบบ สาม ดี แล้วก็ให้ความเป็นแฟนตาซีแบบตะวันตกจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทมนต์หรือว่าเรื่องของ monster ต่างๆ สัตว์ประหลาดโลกต่างๆเนี่ย create ออกมาได้น่าสนใจมากๆ รวมไปถึงเสียงเอฟเฟกต์อะไรก็ทำออกมาได้ดีครับผมถือว่าเป็นเกมที่ อยู่ในสเกล MMORPG ที่ถือว่าน่าเล่นเลยทีเดียวแหละนะครับ ส่วนจุดที่ไม่ประทับใจของเกมนี้นั้นก็น่าจะเป็นในเรื่องของการปรับค่าหมุนมุมกล้องเองเนี่ยอาจจะทำได้ลำบากสักเล็กน้อยนะครับผมก็เวลาหมุนอาจจะหมุนลำบากหน่อย ในการปรับ setting ของเกมนี้เนี่ยก็ปรับ setting ได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับพวก interface ยู ไอ หรือการบังคับอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รวมไปถึงในเรื่องของสัญญาณ ping อินเทอร์เน็ตเนี่ยของเกมนี้เนี่ยอาจจะมีแกว่งๆอยู่บ้างทำให้เวลาตี monster เนี่ยอาจจะตีลำบากสักหน่อยนะฮะก็ต้องเข้าไประยะประชิดมากสักนิดนึงถึงจะสามารถตีตัว monster พวกนี้ได้ แต่โดยรวมแล้วสำหรับเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกม MMORPG ที่น่าสนใจครับ แล้วก็เป็นเกม MMORPG ที่ถือว่าควรติดเครื่องไว้นะฮะ เพราะว่ามันสนุกให้อิสระในเรื่องของการเก็บเลเวลด้วย รวมไปถึงในเรื่องของการต่อสู้ร่วมกับเพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ถือว่าดีทีเดียวนะฮะ และนี่ก็คือการ Review เกม Crusaders of Light นะครับผมซึ่งคิดว่าเกมนี้เป็นยังไงน่าสนใจไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูได้ หรืออยากให้ลองเกมไหนระบบไหนอื่นๆของเกมนี้ก็ลองมาบอกกันได้เดี๋ยวคราวหน้าจะลองมาทำให้ดูนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มัสเพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ซึ่งเราจะมีการ Review เกมมือถือน่าเล่น แล้วก็ข่าวสารเกมมือถือเนี่ยมาให้ได้ดูกันทุกวันและทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้ทีมงาน Must Play ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่กับการ Review เกมเด่นเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์ได้ในครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเกมที่เรา Review และเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ